เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Squid Game X นะนะโอ้โห ไปดูแบบใน Netflix มา season ใหม่ season สุดท้ายแล้วแบบรู้สึกมันขึ้นอยากกลับมาเล่นนะนะก็มาเจอแบบแบบหนึ่งนะครับเป็น Squid Game X แล้วก็เห็นว่าระบบมันดีมากเลยนะที่สำคัญก็คือเราสามารถเป็น frontman ได้ตาละครั้งด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยลองเข้าไปทดสอบนะผู้ชมก็ frontman ไล่ยิงมั่วตัวเลยแหละ โอเคตอนนี้เอาเลยดีไหมเข้าไปเล่นเลยดีกว่าไปแต่ ตรงนั้นแล้วบ้าไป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 เข้าห้องกันเลยเราสามารถเติม
Let's go
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อเป็น frontman ตลอดไปได้เลยนะเกมนี้แม่งมัน pay to win อยู่แล้วขนาดขนาด Squid Game ใน Netflix ยัง pay to win เลยนะเว้ยถ้ามึงเป็นพวก วี ไอ พี มึงก็จะนั่งแหลงภาษาอังกฤษแล้วก็ชมพวกกูตาย <laughs> แล้วกูจะสามารถเป็นสายสืบได้ไหมวะกูอยากอยู่แต่บนเรือ
เฮ้ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะ
ไอ้เหี้ยอยู่แต่บนเรือยันจบเลยอ่ะโอ้มีคนเป็น frontman มีคนเป็น
อ๋อเออเพราะ
frontman ไอ้เหี้ย
มีคนกดไปแล้วเราเป็นได้แค่การ์ดแต่ถ้าอยากเป็นกันทุกคนอะ
ไม่เคยกูเป็นกาดเลย
แล้วถ้าเกิดเราไปเป็นการ์ดกันให้หมดเลยเหลืออีกสองตำแหน่ง
อ้าวเฮียนี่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 ตายตายแน่นอนพวกมึงอะ
โอ้ยห้องกูโคตรหรู
ทำไมอะ
กู front man ไอ้เหี้ย
เอามึงเป็น front มึงเป็น frontman เหรอ
อืมกู front man
เอาพี่ ขโมยบอลแมน
กูว่าแล้วแล้วมึงจะเงียบหาพ่อ
เลย ตรง
ไหนบีบี frontman อยู่ไหน
เอ้ยกูอยู่หน้าสุดเลยโดดอยู่
เฮ้ยไปกันเลยไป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 ยิงปืนขึ้นฟ้า
แม่กูจุดสามห้าเจ็ดไอ้เหี้ย front man ระวังนะ
ผม เอ็ม พี ไฟว์
อ้าว เฮ้
มาแล้วลง
ย
มาดิ
สนาม
เฮีย
ไปแฟน
แล้วฟอนแมนเขาลงมายิงทำไม
ต้องแบบมันมันต้องเป็นคนที่ผิดป่ะนี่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  นี่
โอ้ย
เอาใส่โลงเลย
เราจะรู้ได้ไงมันใครผิดวะ
นั่นนั่นกรอบแดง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 
มันมันจะมันขึ้นสีแดงมันจะขึ้นสีแดงมันจะขึ้นสีแดง
นี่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 
ยิงมัน
มันใช้โปรบินมันใช้โปรบินมันใช้โปร
ไอ้ปอเป็นยี่เกีย
เฮ้ยไม่ใช่ว่าเป็นยิงมันเออล่วงเลยเฮ้ยกูกูกูสามารถสลับไฟได้ในสิบวิอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออกูกดได้เดี๋ยวเรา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 มาเริ่มกูกูสลับทันทีเลยมึงรออยู่นะ
เออ ยี่ได้ตาย
นี่ได้ทันทีเลย
พี่เล่นไรเลยเล่นไรเลย
เรียบร้อย อ้าว
อ้าว
อืมกดดันกดดัน
หมดเวลาแล้ว
กดดันกดดันอ่ายิงมันเรียบร้อย
เอา ครับหมด อืม
ไอ้แม่งมันว่ะนี่ทำความสะอาดศพเลย
ความสะอาดก่อนเอาเข้ากล่อง
เป็นไงโอ้สิบเจ็ดคนเลยอ่ะ
ตายเยอะจังเลยเอาแล้วเงินลงหมู
ตัง ตังเข้ากระปุกร้อยเก้าสิบดอลลาร์เองทำไมมันน้อยจังวะ
เงินลงหมู เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงจนเนี่ยวะ
เงินขนาดนี้จะไปพอปลดหนี้ได้ยังไงไอ้ใครอยากเล่นเกมต่อมีโหวตวะ
เฮ้ยเขาก็ต้อง continue กันเดี๋ยววะ
ไม่พอหรอก
มึงได้แค่ร้อยดอลลาร์เองนะเว้ยไม่พอกินหรอก
แม่งกูคิดถึงตะแก่นี่หมื่นล้านเลยอ่ะ
เกมต่อไปเกม
เฮ้ยนั่นคนเช็คกระจกนี่มึงเห็นไหมอยู่ข้างหน้า
เออว่า Glass Maker นี่มันนี่มันซื้อมาป่ะ
มันน่าซื้อมา
อ้าวนี่มันเกมนี่ว่าเลียน้ำตาลวะโหมันสุ่มปะเนี่ย
นี่มัน
สุ่มน้ำตาลปะเนี่ย
เออมันสุ่มมันนะ ไปบอกด้วย
เอากูพร้อมยิงหัวไอ้พวกเลียแตกแล้วไอ้โดนนี่ใครเลียแตกบ้าง บังบัง
เฮ้ย
ยิงยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่นะวะยิงให้มันเป็นรูนะวะ
เฮ้ยยิง เรายิงใส่มันได้แล้วมันไม่กล้าแกะต่อเลยตัวที่ผมยิงอยู่มันมันไม่กล้าแกะต่อแต่ว่ามันบังได้
ไอ้ลูกกระสุนบังลูกกระสุนบัง
แต่ว่าบังได้ไม่กล้าแกะต่อ
มึงไม่รู้หรอกว่าแกะตรงไหน เวลาจะหมดไปเรื่อยๆ
อ้าวคนทำกระจกตายมึงแย่เลยเกมหน้า
ไอ้มาดูดิทุกคนมายืนดูตรงกูอะ
บังบังหมายถึง
แม่งมุ่นหมดเลย แม่งว่ามันไปแน่เลยวะ
มันร้องแน่ไอ้เหี้ย
มันไม่กล้าเขียนต่อด้วยซ้ำ สต็อปพี่
แม่งเลย
สต็อปมี มันบังเลยจริง
ไม่ขอร้องแล้ว
บังเลยจริง เฮ้ยกูฟอนแมนพวกมึงไม่มีสิทธิ์สั่งกูไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงจะยิงจี้ทำไม
ไม่ต้องเล่น
ใส่ลง ไอ้พวกกูโคตรแย่เลย
เฮ้ยอันนี้มันกดโกยเลยกูฟอนแมน
ไอ้มึงเป็นแค่ม้าอย่าพูดอะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดดเชือกโดดเชือก
อุ้ย
โดดเชือกโดดเชือก
เชี่ย
ของใหม่ของใหม่
เฮ้ยไอ้นี่ของซีซั่นสามเลยนะเนี่ย
ผมอยากเล่นเองอยากลองเล่นเองดู
กูว่าอันนี้น่าจะบังคับตกตายเองป่ะอุ้ยเหี้ย
น่าจะ
เออเราไม่น่าต้องทำอะไร
การก็ลง การก็ตกตายได้แล้วเว้ยโอ้อย่างเร็วอ่ะ
เอาไปยังไปไม่ได้เหรอเอาเราไปไม่ได้เราได้แค่ยืนดู
เอ้าใครตกลงไปตายแล้ว
เราทำอะไรไม่ได้เราได้แค่ดู
เออเราดูอย่างเดียวอ้าวไปอีกหนึ่งแล้ว
ได้ก็ได้ดูเพราะว่าอันนี้มันตกตายกันเองเว้ย โอ้โหตายเยอะว่ะ
อ๋อเราไปเก็บศพข้างล่างได้นี่ไงได้เงิน
อ๋อขนาดศพตกมาเพียบเลย
เออไปเก็บตังค์ไปเก็บตังค์กูฟอนแมนนี่ไม่ต้องการกูรวยอยู่แล้ว
เก็บตังค์
กูรวยอยู่แล้ว
ว่าจะศพตกมาเพียบเลยข้างหลัง
สงสัยมีคนเป็นงานไปเก็บมันดักอยู่ตรงเส้นชัย
และกาดตกลงมาหมดแล้วใครจะยิงเวลามันไม่รอดอ่ะมีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวาร์ปเรากลับไปนี่
มีไหม
ศูนย์
มีพวกผิดไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้ตายเก้าคนเลย
อุ้ยเก้าเก้าคนเลยอุ้ยลงมาเป็นก้อนนิดเดียวเองเออ
เดี๋ยว
แค่สี่ร้อย
มึงโดนหลอกตานี่คือสี่พันล้านนะฮะไอ้เหี้ย
สี่ร้อยยี่สิบบาทนะ
เอ้ยเล่นต่อดิ
เล่นต่อ
อันนี้เกมอะไรเกมอ๋อเกมลูกแก้วเกมลูกแก้วนี่เกมลูกแก้ว
อ้าวแต่ก็รู้
มาเอาลูกแก้วที่กูได้นะเพราะกูคือกังบู
ตอนเนี้ยมีคนคนไม่มีคู่เนี่ย
ไอ้ไม่มีคู่ไอ้ไม่มีคู่มันผ่านไงในเรื่องอ่ะ
คนไม่มี เออคนไม่มีคู่ผ่านใช่ตามเรื่อง
กังบู ไอ้เหี้ยการเป็นกาดนี่แม่งมาเพื่อแกล้งผู้เล่นชัดๆเลยอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะนายบอกว่าเขาจะแฟร์กับเราอ่ะเกมเนี้ย
เกคนคนนี้จบแล้ว
อ้าวนี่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 
อ้าวนี่ไงนี่ไง
clean up เล
มา
ความ
ย
โดนฟอนแมนยิงอ่ะ
สะอาด
เอาดิเฮ้ย ไอ้กาดตั้งใจทำงานกว่าในเรื่องอีกว่ะ
<laughs>
โอ้โหเงินรางวัลแม่งกูมาแข่งเพื่อเงินสี่ร้อยห้าสิบเหรียญจริงๆเหรอวะ
แล้วถ้าเกิดสมมติเกมต่อไปมันดันเป็นเกมกระจกขึ้นมา
อูฮาเลยแหละ
มีแค่สามคน
เกม โคตรฮาเลยแหละ
เฮ้ยเกมกระจกจริงด้วยกระจกจริงด้วย
โอ้ยกระจกมึงตายแน
ไอ้ก่ระจกเหรอไม
เออ่แล้วมันกระจกจริงด้วย
ไม่ ไม่มีผู้ชนะกันเหรอ
แล้วมันจะชนะยังไงครับ
กาดรอเก็บเงินเลยเดี๋ยวเงินก็ล่วงลงมาเองแหละเฮ้ยกูเป็น frontman กูสามารถเลือกกระจกที่มันแตกได้ด้วย
แล้วไม่ไม่มี ไม่เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย เลือกกันพี่ที่เลือกขวาหมดเลยจะไม่ให้มันไม่ให้มัน
เออ อ่า ขวาอ่ะกูเลือกขวาหมดเลยขวาขวาทุกอันเลยเฮ้ยทุกแผ่นกูกูเลือกทุกแผ่นเลยเนี่ยอ่า
ขวาออก ขวาออก
ระวังนะเนี่ย
พี่ขวาขวาให้หมดเลย
กูขวาหมดเลยกูขวาหมดเลย แล้วมันขวาอย่างเดียวไง อ๋อแล้วมันจะกระโดดทั้งไหน
ให้มัน ให้มันคิดกันเองว่าไม่ว่ามันที่อื่น
แล้วมันจะซ้ายหมดป่าวะแต่มันซ้ายหมดเฮียอยู่นะ
เออ
อ้าวฟรอนต์แมนพูดนี้
ไม่มีผู้ชนะหรอกไอ้เหี้ยมันโดนตายเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่กูไม่ใช่ม้าแข่งเหรอมึงอะเอาแล้วเงินรางวัลจะไปตกที่ใคร
ไอ้โดดอะไรพอแล้ว
ตายคนรอดศูนย์แล้วจะไปเงินนะ
เออ
เงินแค่นี้เองเออตายกันหมดแล้วนะ
เกมจบแล้วแล้วเงินไปอยู่ที่ใคร
เอา เอาเงินอยู่ที่ front man ไงไอ้เหี้ย
ที่กูมาไอ้ เหี้ยแม่
front man front man อมไปแล้ว
ง แล้วคนเช็คกระจกโดนพวกกูโกงตายห่าอะไรอ่ะ ยิงน้ำตาแม่งเลยไอ้
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเล่น map roleplay ที่เราเคยเล่นกันดีกว่านะนะ map นี้นี่สามารถแบบว่าไปเป็น front man ที่เราไปนั่นกันนะเราไปนอนเตียง front man กันนะ
จริงมั้ง
เฮ้ยอย่างนี้กูก็เป็นสายสืบได้ดิ
เออไปสายสืบได้ลองไปดูดิ
แล้วเราจะไปอยู่กันกลางทะเลใช่ไหมไปเกตเป็นชาวประมงไหม โอ้ วี ไอ พี หกร้อย Robux เลยเออแม่ง starter equipment มีโคล่ากับเรดิโอเฮีย Gold Revolver ปืนทองแม่งกูไปเป็น วี ไอ พี ทั้งรอบนี้ในชีวิตไอ้เหี้ยหกร้อย Robux จัดไปดิ
ต้องไปเหมือนกันป่ะ
เออมามามา โอ้โหหล่ออืมอืมอืม วี ไอ พี อ่ะอืม
นี่ใครอ่ะสตาฟ คุกเข่าไอ้เหี้ย
ยิง ยิงเลยเฮ้ยข้าได้พวกอะไรเหรอ
เออใครได้ด้วยเหรอ
เอาแล้ว วี ไอ พี มาแล้วพวกมึงตายเหี้ยแล้วแม่งมันจะเสียงเตือนอะไรนักหนาวะ
พอ mastermind มันเปิดเอาทิ้งเอาไว้
เฮ้ยข้างล่างนี่ผู้เล่นผู้เล่นอยู่ตรงนี้โดดลงไป
ไหนลงไป
ยิงได้ปะ ไอ้ผู้เล่นไอ้ผู้เล่น พวกตัวต่างผู้เล่นเนี่ยพวกมา
ไอ้พวกมา
ทำไม mastermind เซิร์ฟนี้มันมีตั้ง mastermind มีเจ็ดคนเลยเซิร์ฟ
อ๋อสตาฟไม่หวัดดีไอ้เหี้ย อ๋อไอ้นี่มันสี่เหลี่ยมนี่ manager โอ้พวกยศสูงเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเราไอ้นี่เรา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 ลงไปห้องผู้เล่นไปลงไปห้องผู้เล่นล่าสุดไป
อ่าไปดิไป
ตอนนี้ผู้เล่นกำลังหนีอยู่อะผมผมเป็นผู้เล่นแล้วกำลังมันกำลังจะตำรวจกำลังมาช่วยหนีอยู่
เอา
ชั้นชั้นบนสุดเลย
ไอ้เดี๋ยวกู take picture เลย
ไอ้แช่ อยู่ไหนกันวะอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่มันจะออกจะเนี่ยเนี่ยจะออกกันแล้วเนี่ย
ลองขึ้นข้างบนแล้ว
นี่ใครอะ staff ไม่ทำงานเลยพวกมึงอะ
โอ้
ไม่รู้หรือว่าบริษัทนี้เติบโตได้พวกพวกกูทั้งนั้น มันมาจากเงินลงทุนพวกกูไอ้เหี้ย
กลับ
บันไดจะสูงไปไหนวะไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยสูงยังวะ
กลับมาบ้านเลย
วี พีนะวะไม่ได้เหรอ
ตรงนี้อะ factory เนี่ยแล้วต้องให้ วี ไอ พี มาไล่เองเหรอวะ
ไหนว่าไปเก็บอยู่ตรงไหนอะเอ้ยนั่นตำรวจบุ้ม
นั่นป่ะ
มาดิมาดิ แม่ง โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้พี่พี่ตายพี่พี่ตายไปแล้วโดนตำรวจ
เฮ้ยสว่างเหรอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแม่งเก่งยังอ่ะ
อุ้ยพี่พี่ตายแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วเรา Squid Game มึงไม่มีเงินลงทุนเลยเฮียพวกกูตายไปแล้วพวกกูเกินไป
อืมเกิดมาพร้อมกระสุนเต็มด้วยมึง
พี่บอก พี่มันคือสี่ห้าหกแล้วพี่มึงกี่
เฮ้ยเสียออกเลย เอาแล้วก็เสียออกไปแล้วอ้าว
Five minutes later.
แล้วแม่งมันเข้าไงวะตรงทางนี้ปะ
ชื่อว่าอะไร Basement Arena ปะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้า แล้วกูเข้ามาตอนพวกมันเล่นเกมกันอยู่อ่ะ มันกินเลยกิน
Announcing
ก็เลยเฮียอะไรไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งไอ้เหี้ยไม่เล่นเวียพี่ลงมายิงเอง
อื
ไอ้เวียพี่ลงมายิงเองเลย
ม ไอ้ฆ่าได้หมดอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยกูวีวี
ไอ้เวียพี่ลงมายิง
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาช่วยด้วย
ไม่มีการเล่นเกมตรงนั้นนี่เกมกูไอ้เกมยิงพวกมึงเวียพี่ยิงเวียพี่ยิงอะไรมันเน็ตอะไรมันเน็ต ไอ้กระสุนหมด ยิงจนกระสุนหมดเลย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
รีตือ วอหนึ่งเรียกวอสองบูม
เอ้ยตอนนี้ตอนนี้ผมเป็นตำรวจแล้วคุยกันผ่านมันคุยกันผ่านวิทยุว่ามันกำลังจะบุกเข้าไป
เฮ้ยบุกเข้ามาหาพวกกูไอ้เหี้ย
เออมาบอกเป็นเป็นกองทัพเลยตอนนี้มันคุยกันผ่านวิทยุเนี่ยบอกกำลังจะบุกเข้าไปผ่านหน้าห้องฟองแมนอยู่ตอนนี้อยู่หน้าห้องมัตตมายแล้ว
โอ้
โอ้ยสตาร์ยิงสตาร์ยิงเฮ้ยสตาร์ยิง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันโดนสตาร์ยิงตายอ่ะ
อ้าว ไอ้อยู่ก็ยิงกูรัวๆเลยนึกว่ายิงไม่ได้
ไอ้ผู้เล่นเสียหก เสียหกตายไปแล้ว คุณกีฮุน I have played game before
เฮ้ยบุมตำรวจเต็มเลยข้างบน
ใช่ใช่ตอนนี้ตำรวจเยอะมากมันมาบุกแล้วตอนนี้
รอ
โอ้
คุยผ่านวิทยุโคตรเยอะ
แม่งกูกระโดดไปยิงผู้เล่นข้างล่างสุดดีกว่าวะกูไปยิงไอ้พวกสวสังคมแบบ
เนี่ยไปยิงพวกสู้เราไม่ได้ดีกว่า
เฮ้ยตำรวจตำรวจ แม่งกูไล่เลย
แล้วมันมีประตูนี้ด้วยเหรอวะ
อืมอืม เฮ้ยมาคนขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันพาผู้เล่นหนีไอ้สัตว์โอ
เฮ้ยกู้ขามันเอาตาย
ใครตายพี่ตาย
มันยิงยิงมันอะยิงยิงขามันอะ
ไม่ไม่ไม่ ตำรวจตาย ไปแล้วไอ้หมา
ใครยิงกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจไปเก็บอย่า
ผมเอง ทุกคนทุกคนทุกคนอื่น
ไอ้เหี้ยแอบนอนยิงก็เหี้ยเลย
สตาร์
ไปเก็บแล้วยิงมันให้หมดเลย อ้าวศูนย์หนึ่งมึงไปไหนกันน่ะไม่ให้เล่น
ไอพี่เขาจะเล่นเกมไอ้เหี้ยเขาจะมาปลดหนี้เขาเป็นม้า
No ตัว
ไม่ไม่แก
วอลหนึ่งเรียกวอลสอง
วอใส่เลย
วอลมั่ว
โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วเกม Squid Game ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะโอ้โหนี่มันมันกว่า Netflix ซะอีกนะนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นกันก็ลองมาเล่นกันดูได้ระวังเจอพวกพี่ วี ไอ พี นะยิงไม่ให้เล่นเลยแหละ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ที่คลิปณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า และจะมีจะมีว่าเริ่ม
บาย
ไป
เบรกเกตทำไมวะ
<laughs>